ไฟเม็ดเดียวนะครับอ่าลองดูระยะกันว่าไปได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะอัดให้ชมกัน ลูกเบสไฟเม็ดเดียว โอ้ครับ นี่คือ Warwick สิบแปดนะครับ สเปคใบละ เก้าพันเจ็ดร้อย นะ power ต้อง เอฟ บี สี่พัน ขึ้นไป รู้เรื่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนโทนให้ฟัง โล่งๆเลยครับสะใจเลย นี่เป็นชุดหก คูณสี่
Mais uma qualidade, Fabrício César.
Warwick สิบแปด นิ้ว เทอร์โบครับ
Agora, sinta a pancada.
<laughs> ประมาณนี้ครับ
เสียดายนางพี่จนน้องห่างรักจางจากจร ถึงพี่มา ก่อนยังถูกเขาถอน
โหบรรยากาศเครื่องไฟ
ต้นรักจากไกล
มาเต็มๆ
ลืมพี่ได้ลงวาสนาไม่ส่ง เสียแล้วดวงใจ เสียดายปรางก่อนเคยแนบข้างเดี๋ยวนี้เขาไกล น้องรักไม่แน่พอเจอเท่าแก่ ก็แปรเปลี่ยนไป ลืมไอ้หนุ่มบ้านนา ที่เคยสัญญา ว่าจะรักจนตาย ลืมลืมง่ายๆ
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอมรันจวนชวนให้ฝัน เคยแอบแนบเคียงกายอิงแอบไม่รู้ใครใต้เงาของแสงจันทร์
เติมฮอนบางๆนะครับเสียงพุ่งชัดฝ่าลมดี
เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างใน
เสียงเวลาเตือนตามตามภูเขาตามป่าเงี้ยครับ
ตรงสุดลึกดวงใจ
ฝ่าไปได้เลย กระจายเสียงไปถึง เบสนั้นหายห่วง ตั้งใกล้บ้านเกินไปครับเปิดแล้วหลอดไฟเขาหล่น <laughs> ก็เลย ได้ลองเบสแค่นิดเดียวครึ่งหนึ่งของแท่น นะผมถอยระยะให้ดูนะ งานเครื่องไฟครับชุดนี้แต่ว่ารองรับงานคาราโอเกะด้วยนะผมมี ลำโพงมาเดี๋ยวไปดูกันว่ามีมีหลายชุดเลยครอบคลุมสำหรับงานที่คุณใช้ไม่ว่าจะเป็นคาราโอเกะ งาน พิธีการ งานเครื่องไฟครบในชุดนี้เลย
ดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมบาดเหลือเกินใครหอมเกินหากข้างใจ
มาเต็มระบบครับ ชุดนี้สองแสนกลางๆครับ คุณได้สินค้าตามในรูปเลย
ทุกคราวต้องหวั่นไหว
ครบทั้งระบบ ทั้งโน้ตบุ๊ค
ร้อยเก็บเจ้ามาลัยทักเธอไว้ในใจเพื่อ
คาราโอเกะ มาครบ สวัสดีครับพี่พี่วันนี้เซตนี้เสียงเป็นไงบ้าง
โอเค
โอเคนะพี่
ผมก็ดูมาทุกค่ายแล้วก็จบที่นี่
อ๋อดูมานานแล้วใช่ไหมพี่เครื่องเสียงนี่เล่นมานานยัง
นานแล้วพอนานแล้วขนาดทางโน้นทางด้านพวก หนัง
อ๋อหนังกลางแปลงสายโหดวันนี้สั่งสั่ง Warwick สิบแปดนิ้วเสียงเป็นไงพี่
โอเคครับ
โอเคนะเรากระแทกเบสออกไปสะใจดีไหม
เสียงไม่แตก
เสียงไม่แตกครับ
เสียงมันมันไม่ไม่ซ่าไม่แตก
ครับออกอิ่มๆเลย ส่วนกลางแหลมเป็นไงพี่นวลไหม
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้นะครับคิดว่าใช้ power มาเนี่ยครับผมเพียงพอไหมพี่ผมถามตรงๆเลยนะ
อ๋อ
พอใช่ไหม
อ๋อ
เจ้าของรับประกันว่าพอนะครับเพราะว่าที่ถามเนี่ยเพราะว่าผมเปิดได้เพียงครึ่งเดียวเราเราอยู่ใต้
ก็ ยังไม่กระดิกเท่าไหร่
<laughs> ก็คือเสียงอิ่มแล้วเมื่อกี้ฟังไปไกลแค่ไหนพี่เสียงเบส
ก็
ที่เราเปิด
ถ้าประมาณตรงนู้นมันถึง
ประมาณตรงนู้นก็สักร้อยเมตรได้มั้งพี่
เกินนะเกิน
เกินร้อยเมตรนะครับเสียงอิ่มหนักเลยนะพี่คิดว่ากระจายเสียงเพียงพอนะครับแถวนี้คิดว่าสู้เขาได้ไหม
สู้ได้
ถ้าไม่ได้เรียกผมนะ <laughs> support ให้เต็มที่ครับอันไหนไม่เต็มผม support ให้
<laughs> ได้ได้ได้แต่นี้ว่าเรื่องราคาย่อมเยาครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเอกอนันต์ครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้นำชุด หกคูณสี่บวกสอง <laughs> เป็นชุด Warwick ตัวใหม่เลยครับตู้เทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบเจ็ดสิบสามเฮิร์ตซ์ตัวใหม่นะครับออกมาตัวล่าสุดใช้เป็นดอกขนาด หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์แม่เหล็กสองก้อน คนที่ถามหาว่าตู้ Warwick ไปอยู่ไหนตอนนี้มาอยู่ที่เพชรบูรณ์เป็นเจ้าแรกนะครับน้ำหนักเสียงก็เปิดได้ได้ครึ่งหนึ่งของของที่นี่วันนี้นะครับเราตั้งใกล้บ้านเกินไปนิดนึงนะครับ ก็ลองกันได้เพียงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของเอ่อ power นะครับ power amp เนี่ยเราใช้เป็น เอฟ บี สี่พัน ชุดนี้ประกอบไปด้วย Warwick Warwick ตัวนี้ใบหนึ่ง เก้าพันเจ็ดร้อย ใบนี้นะครับ ความสูงเป็นเทอร์โบแปดสิบแล้วเรามีกลางกระดาษอยู่ข้างบนสี่ใบ เป็นตัวท็อปของเรานะครับจากนั้นมี horn สองตัว horn ของบริษัทมิวสิกของป๋าเสิร์ชนะครับ horn ของป๋าเสิร์ชวันนี้ มาดู power ที่เราจับนะครับ เซตนี้ประกอบไปด้วย เอฟ บี สี่พัน เลยพระเอก เอฟ บี สี่พัน ท่านหนึ่งเป็นหน้าที่ทำหน้าที่ขับ low นะครับแท่นนี้ขับเบส T สองพันสี่ขับกลางกระดาษสี่ใบ T พันแปดเราใช้ขับ horn แปดตูด horn แปดตูดมิกเซอร์เป็นสิบหกช่องนะครับมิกเซอร์สิบหกช่องอันนี้เสียงดีมากไมโครเทคนะครับ ปลั๊กไฟ ที แปด ตอนนี้ทั้งระบบเนี่ยผ่านปลั๊กนี้ตัวเดียวเราทดสอบดูแต่ถ้าไม่ไหวเรามีปลั๊กไฟในระบบนะครับไม่เป็นไมโครเทคนะครับตอง เก้า อี เปลี่ยนคลื่นได้นะครับสแกนคลื่นได้กล่องเก็บของคอร์สมาลานี่อันนี้ของดีนะครับ ดี พี เอ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ ตัวนี้ของดีแล้วก็ เอฟ คิว แปดศูนย์สอง เนี่ยทำหน้าที่ขับนี่ เป็นเขาเรียกว่า side fill ก็ได้เป็นมอนิเตอร์ก็ได้ เวลาเวลาเราตั้งระบบในงาน พี เอ อยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับ แล้วการทำพิธีพิธีกรรมเนี่ยอยู่ตรงนี้ เราไม่ต้องการให้ พี เอ เนี่ยลั่นเกินไป เราก็ใช้ อ่าเรียกอะไร delay side fill เรียกได้หมดนะตัวเนี้ยเพื่อทำให้เสียงบริเวณเนี่ยนวลและคมนะครับ อย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผมยกให้ดู ขอบคุณมากครับพี่โอ้โห <laughs> นี่
เรียกใครจะหามาให้
กรณีที่ ในพื้นงานที่นั่งอยู่บริเวณเนี้ยคนอยู่ตรงนี้มาก และเราไม่สามารถจะหัน พี เอ มาได้ คนแก่ลำบากนะครับ เราก็ต้องใช้ front fill หรือ side fill หรือ delay หรือมอนิเตอร์เป็นตัวนี้ใช้ในการปรับแต่งนะครับ หรือเป็นงานพิธีการนะจะย้ายไปที่ศาลาหรือหน้าหน้าลานต่างๆ ก็เอาเอาชุดนี้ไป ก็เปิดผ่าน aux
เป็นหนุ่มสำราญ
มาในเซตนี้ชุดนี้ยังประกอบไปด้วยโน้ตบุ๊กหนึ่งตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้มาพร้อมโปรแกรมคาราโอเกะมาพร้อมชุดเพลงมาครบทั้งเซตเลยนะครับเซตนี้อลังการมากนะครับหม้อเพิ่มไฟคมสันระบบโครงสร้างพื้นฐาน คือไฟฟ้า ร้อยแอมป์ เนี่ยเขาจัดร้อยแอมป์มาเลย ผ่านการต่อกาว ลงพื้นนะครับ เอ่อมีหม้อเพิ่มไฟแล้วยังไม่หมดนะยังมีปลั๊กสนาม มีปลั๊กสนามให้หนึ่งตัว เวลาจะเสียบไฟหรืออะไรต่างๆใช้โหลดเยอะก็ผ่านปลั๊กสนามจากปลั๊กสนามก็เข้ามาที่ปลั๊กโหลด ปลั๊กโหลดตัวเล็กเพื่อจ่ายให้กับ rack เราจัดให้ครบเซตเลยนะครับในชุดนี้มามากับโต๊ะ ตัวใหญ่ตัวเล็ก ครบเลย ความสามารถในการรองรับงานชุดนี้นะครับจะเปิดเครื่องไฟเหลือเฟือคุณจะเปิดงานคาราโอเกะเหลือเฟือเพราะเรามีให้ครบเลยชุดไมค์ลอยเป็นไมโครเทค ในงานร้องเพลงงานแบบนี้เอาอยู่ครับเหลือเฟือเซตนี้อยู่ต่อสองแสนกลางๆมาทั้งหมดเลยเจ้าของเสียบปลั๊กจำไฟเปิดได้เลยมีโน้ตบุ๊กทุกอย่างครบเซตไม่ต้องไปถามหานะครับส่วนกำลังของ power กับตู้เนี่ยคุณไม่ต้องไปถามหาว่าพอไหมผมเซตมาให้เรียบร้อยผมรับประกันนะครับเอาอาชีพรับประกันได้เลย รับรองส่วน low mid high ฟังเสียงในคลิปผมถ่ายนิดเดียวเพราะว่าผมมาถึงที่นี่ค่อนข้างจะจะจะสายหน่อยนะครับก็ก็เลยใช้เวลาเยอะนะครับ